เอาละค่ะสำหรับใครนะคะที่สนใจในรถไฟฟ้าอัจฉริยะ แบรนด์ Yadea ของเราก็ยินดีต้อนรับทุกท่านที่ Impact Challenger Hall 1-3 บูธ M6 ตั้งแต่วันที่ 26 มีนาจนถึง 6 เมษายนนั่นเองนะคะ นอกจากนี้นะคะเรายังมีกิจกรรมให้ทุกคนได้ร่วมสนุกกันอีกด้วยนะคะ ใครที่กดติดตาม Facebook Fanpage Yadea Thailand ก็มีสิทธิ์ได้เล่นวงล้อหรือว่าหมุนวงล้อกับทาง Yadea ด้วยนะคะ โดยของขวัญรางวัลภายใน ก็จะมีพัดพี่ดีแลนหวังนะคะ หรือว่าจะเป็นโปสการ์ดพี่ดีแลนหวังพร้อมลายเซ็นนั่นเองนะคะ นอกจากนี้ยังมีพวงกุญแจและปลอกแขนเลโก้ของรถรุ่นของ Yadea อีกด้วยนะคะ ของขวัญบอกเลยว่าแจกจัดเต็มมากๆเลยนะคะ นอกจากนี้นะคะ ใครที่ add ไลน์ของ Yadea Thailand นะคะ จะได้รับรางวัลไปเลย เป็นพัดของพี่ดีแลนหวังนั่นเองนะคะ พร้อมลายเซ็นอีกด้วยนะคะ บอกเลยว่า exclusive สุดๆ ใครที่สนใจนะคะ อยากซื้อหรือว่า pre-order รถไฟฟ้าอัจฉริยะรุ่นไหนก็ได้นะคะ ใน Yadea ก็จะได้รับส่วนลดพิเศษสูงสุดไปเลย 20%นอกจากนี้ยังลุ้นรับเพิ่มส่วนลดเป็นอีก 30%เลยนะคะทุกคนค่ะ ใครนะคะที่อยากจองรถนะคะ หรืออยากเข้ามาสัมผัสประสบการณ์จริงของรถไฟฟ้าอัจฉริยะนะคะ สามารถเข้ามาได้ที่ Impact Challenger Hall 1-3 นะคะ บูธ M6 นั่นเองนะคะ เปิดตั้งแต่ 26 มีนาจนถึง 6 เมษายนนั่นเองค่ะทุกคนค่ะ แล้วเราเจอกันที่งานนะ บ๊ายบาย